I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
อู้ เขมจิราต้องรอด The Golden Time Concert ต่อเนื่องจ้ะแต่ไม่รู้ว่าลุงจะเอาอะไรไม่ทำดูสิ
ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับเพื่อที่
แล้วที่สำคัญคือ ไม่ยอมให้ดู footage สักอย่าง ไม่ให้ดูเลย
ก็รวบรวมมาตัดสลับไปมาให้ทุกคนได้สนุกให้เธอได้สนุกเธอจะได้มารู้ด้วยใช่จ้ะอะไรอย่างบางคนไม่ได้ดูก็มาดูแต่ว่ามุมภาพก็จะประมาณนี้มันก็ไม่ได้ชัดถ้าเกิดสมมติอยากดูก็ไปดูสตรีมมิ่งได้ไปดูสตรีมมิ่ง
อันนี้ อันนี้ไม่เป็นไรว่าถ้าอยากดูชัดกว่านี้ก็ไปดูคนอื่นแต่ว่าดูกับเราอ่ะก็เหมือนมีเพื่อนดู
บัก
เออ
ระวอมันมีสตรีมมิ่งด้วยแต่ไม่แน่ใจว่ายังขายอยู่หรือเปล่าใดๆก็เดี๋ยวไปดูกันจ้า
เออได้ได้ได้ เมื่อกี้ได้เมื่อกี้ได้ เออ
ไป
ลุ้นกันว่าจะเป็น part ไหนนะแต่ถ้าใครอ่ะมาดูคลิปนี้อย่าลืมย้อนไปดูคลิปอื่นด้วยนะลุงก็มีหลาย part จ้ะ
อืม
เพลงอีสานนี่มันเหรอ ม่วนซื่นโฮเซล นั่นไงต้องม่วน อุ้ยเสียดายฉันเอาข้าวกับหมากลับบ้านไปแล้ว คุ้มเข็มจีราปะ ก็คือเวลามันมีงานต่างจังหวัดเนาะก็จะมีแต่ละคุ้มมา ไม่ใช่นักแสดงใช่ไหม
ไม่ใช่นักแสดง
แต่ว่าเป็น อ๋อเป็นนักแสดงแต่ว่าไม่ใช่นักแสดงหลักของเข็มจีราเออ่
ใช ใช่
เออ
เป็นแดนเซอร์เป็นแดนเซอร์
นักแสดงโชว์เออ แต่ก็เก๋เนาะคนก็กรี๊ดกราด
อ่าจริงๆตอนเนี้ยคือกูดูนะ มึงกูกูนั่งดูนะ คือก็ยิ้มมีความสุขไปด้วยอ่ะ
เออ
แล้วเราก็ลุ้นว่าใครจะออกมาว่าใครจะออกมาอันนี้คืออะไรรู้ป่ะ ขั้น แล้วแฟนคลับน่ารักคือเขาแบบว่า
จอยอ่ะ
ไม่ใช่นักแสดงเขมจิราเขาคือแดนเซอร์เขาพร้อมที่จะเชียร์บางคนรู้ว่าคือมือเสียงกรี๊ดตลอดเวลา
แต่เขาก็พร้อมที่จะเชียร์
แบบเชียร์น้องที่เป็นคนถือป้ายกับคนที่มาลำอะไรประมาณเนี้ย
เออเออ
อันนี้คือขั้นเพื่อให้ทุกคนเตรียม ตอนเนี้ยค่ะเดี๋ยวเขากำลังจะไปปิดเป็นเพลงสุดท้ายแล้ว
ดีนั่นนี่คือการวางแผนโชว์มาดีมากเลยนะ
ใช่ สนุกมากเลยมึงเนี่ยคนต่างชาติดูหรืออะไรอย่างเงี้ยแม่งก็ดู
จะเห็น
สนุก
ว่าไทยมีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ มันตลกมันฮามันอะไรอย่างเงี้ยจริตจะก้านมันได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ไม่มีก็ได้นะ
แล้วแสดงว่าน้องนักแสดงก็ต้องเก่งด้วยทั้งคนคิดโชว์ด้วยที่เขา
เออจริงเห็นปะ
เชื่อมั่นว่าตรงเนี้ย
แค่นี้เองมึง
สนุก
คือเนี่ยอันเนี้ยชอบ
ไม่เบื่อด้วย
อันนี้ก็ชอบ อันนี้คือมันเป็นวิธีการ โชว์การสลับโชว์อะไรมันจะเกิดขึ้นเราก็ไม่รู้เนาะบางคนมาแล้วก็จะรู้แต่เราไม่รู้เว้ย
นามี ว้า
เห็นไหม เนี่ย
โอ้โห พี่ตี พี่ป๋อ
เขาเขาขึ้นข้างล่างว่ามีก็ต้องทำมาหมี เห็นไหมดูแฟนคลับน่ารักมากมึง แฟนคลับน่ารักจริงๆมาหมีต้องทำท่าเห็นไหม
น้ามามี
เขาก็เต้นด้วยเต้นอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยี
มาม จุ่มแก้ม
อ่าเห็นไหมจุ่มแก้มทำยังไงอ่ะจุ่มแก้มทำยังไง
อันนี้ก็เต้นใหญ่เลย
อะไรอะไรจุ่มแก้มคือยังไงอ่ะ
เมื่อกี้เขาเอาไมค์มาเองป่ะน่ะมีถือไมค์เองนะ
เขาเป็นบงว่ะ
จุ่มแก้มนี่
อ๋อแก้มชนกันเหรอ
เอาแก้มเป็นแก้มทองการเออ
อันนี้อะไรอ่ะ
นาคน้อยเหรอ
น่ารักเออนักน้อยอะไร
แต่เราก็ต้องสอนท่าไปก่อนไหมอ่ะ
เขาน่าจะรู้ว่าเด็กๆน่าจะรู้กันนะ
รู้กัน
เอ้ย
ขอเซิร์ฟเหรอเซิร์ฟเหรอ
อ๋อ อย่างเงี้ยเหรอ
ชุบไข่
จุ๊บไก่ท่านนี้ อันนี้เป็นลูกของ
ธนมด
ลูกของเติ้ล แล้วมาทำเป็นแบบว่าน่าจะเป็นแบบ แฟนๆทำให้ฮา
สนุกอ่ะ feel แบบช่วงไรนอนแรมน่ะ
ใช่
เออ แฟนแคม
อะไรนะปลาดาว
ปาดา ว
เหลือสามคนนะมือสามคนนะเนี่ยเดี๋ยวปอดด้วยนะ
โหทำสุดมาก โอ้ยเราดูด้วยกับเธอแล้วว่า
ดูปอดด้วยนะ น่ารักเนาะ
ปาดาว ปาดาวต้องกระโดดเออ หมูติดฟัน เนี่ยเหรอ
เอาหมดฟันทำไงอะ
เนี่ย
อ๋อทำอย่างเงี้ยเหรอ
เนี่ย
อ๋อ
ไม่เปล่าวะ อันนี้คือเขามันเลยเขาไม่ไม่เน้นไม่เน้นท่าตามคำสั่งละ
มันจริงๆ แฟนคลับน่ารักมากกูบอกเลย ประทับใจมาก
โอ้แล้วสวยทุกคนเลยนะ
เต้นเห็นไหมมีมีเสียงน่าจะเป็นเสียงเติ้ลอะเต้น
อุ๋ง
มาใส่ชุดไทยไปนะ
คืออย่างนี้ทุกคนน่ะ
เซิร์ฟเซิร์ฟ
ทุกคนคือกำลังมันกับเพลงอยู่ไงบางคนก็ไม่ได้มองจออะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือทีมเขาก็ถ้าไม่ใช่น้องๆก็ต้องทีมก็คือช่วยบิวอ่ะก็ดีนะ
นี่นี่นี่น่าจะเป็นเสียงเติ้ล หรือเปล่าไม่รู้ว่าว่าเพื่อนนะ
จุ๊บไก่ อ๋อนี่บงบงเขมจิราไหม
ใช่บงไม่แน่ใจเหมือนกัน มีสองบง
ทำให้การรอไม่น่าเบื่อ
จริงสนุกมากมึง แล้วมันดนตรีสดไง ถ้าใครเต้นนะก็คือมันอ่ะ
ก็มาถึงข้างเธอบ้างไหม
โอ้ไม่ไม่ไม่ถึง ข้างๆเรียบร้อยที่วอนั่งอยู่อะ
มามี่
เสียงเต้นปะล่ะ
ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ
นี่รอเขารอเตรียมตัวกันนะคือข้างหลังเวทีแบบว่ากำลังแบบน่าจะแบบ
แต่คล้าย สารวนเปลี่ยนชุด ติดโบเหรอหนึ่งสองสามโอ้เราต้องทำบ้างสิ
ใช่ปะ ติดโบ อืม ถ้าไม่ดูดูมันดิเฟนชิพก็ไม่รู้นะกูก็ไม่รู้ว่าติดโบยังไง
<laughs> จะดึงดาวอย่างเดียว งานวัด จากพี่เติ้ล ร่างวอตอีฟเหรอ โอ้พี่เก่ง น้องปลา ปุ๋งปุ๋ง
เหมือนเขาเป็นการบิวว่าให้ทุกคนน่ะสนุกแล้วก็จะได้เต้นต่อก็คือเขาออกมาก็เต้นทุกคนก็ต้องเต้นเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย มันอ่ะ
จับคู่สีมาสวยด้วย เมเล่ปะ
เมเล่เมเล่
เขาเหมือนจะจบแล้ว แต่ว่าเพลงอะ ท่อนอะ แสดงว่าจะเปลี่ยน มันน่าสนุกแน่ๆอะ น่าไปเต้นด้วยอ่ะ นั่นไง
เนี่ยเพลง ของศิลปินที่คุณชื่นชอบ
โอ้โห แฟนจ๋า โอ้ยจะไม่เปลี่ยนเสื้อพี่เบิร์ดมาก่อนได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ คือ คือหล่อไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ หล่อหล่อหล่อแล้วก็หล่อ
เพราะว่าหลานไม่แอบไม่มา เจ้าคุณเทียนเช้าเหรอ อ๋อเอาแค่ที่ที่หกเอ้ยที่ตั๋วแหละ
อ่า
เอาแค่ภาคเดียวหรือเปล่าแล้วก็ไปเลยเพราะว่า Khemjira เป็นอีสานไงพอเดานะ ไม่รู้จำไม่ได้แล้วกี่ท่อน โอ้ไปต่อครบเลยเหรอ ไม้ต้องอันนี้จ้า
เอาเหรอ
ไม่เปรียบคนหลายใจพี่จะวิ่ง น้องเทียจะได้ภูมิใจแต่เจ้า ทำอะไรอีลุงตากผ้ารอก่อนเลยค่ะอากะลุงเลยค่ะ เอาไม่จุไม่จุ
ไม่จูไม่มีจูเห็นปะพูดถูกนะ
โอ้ไม่จุด้วยอ่ะ ไม่แต่เนื้อครับมันเป็นเป็นเนื้อ
อ๋อ
แล้วจ้ะ
ชุดสวยมึง กูอยากยืมไปใส่แบบว่างานปีใหม่อะไรประมาณนี้
ใช้ได้
เตี้ยแต่เป็นกางเกงขายาวสองชั้น
เป็นอะไรเราค่ะ เด็กรุ่นใหม่อ่ะ
นี
<laughs> พี่เก่งพี่เก่ง
่
โอ้โหวาลังอ่ะ โอ้โหทุกมือเลย เฮ้ยสนุกตรงนั้นน่ะหน้าสุดไหนต้องเว้นที่แล้วเขากระโดด <laughs> หมายถึงว่าคอนโดนะ
ดูดิน้ำปิงมาดูลูกมือ
โอ้
เด้งเด้ง
พี่เก่งนี่ก็สุดอยู่แล้วเนี่ย ไปอยู่เมืองไกลแล้วหัวใจไม่ห่าง ดูดู ไอ้ซุปไอ้จอยเอายางยาง ไอ้ซุปไอ้จอย
เห็นป่ะดูเก่งเก่งเก่ง
เดี๋ยวว่า
เก่งน้ำปิงแบบเต้นแบบชอบ
ชอบ ชอบไงพี่เก่งนี่คือชอบเลยอ่ะ โอ้ยทั่วถึงอยู่นะเนี่ย ไม่ได้มีแค่จอนะมี stage ยืดตรงนี้ด้วย ดีจัง แพงมากคอนเสิร์ตเนี้ยไม่ใช่ค่าตั๋วนะครับ
ใช่ production แพงมาก
production แพงมาก โอ้โห ก่อนจะได้กำไรอ่ะก่อนจะได้กำไร
แดนเซอร์แดน
ขอให้เขาไม่ขาดทุน โอ้พี่ออฟสุดพี่ออฟสุดยอดมาก
แดนเซอร์น่าจะเป็นน้องจากชิงช้าสวรรค์
อ่าของโรงเรียนต่าง
เอ่อตอนทุกโชว์ที่เกิดขึ้นนะเห็นเขาโพสต์โพสต์กันอยู่นะ
ๆก็ซอฟต์พาวเวอร์ด้วยช่วยคนไทยด้วย
อืม
แล้วก็นักแสดง จิตลีลาอะไรต่างๆทั้งหมดเนาะนาฏศิลป์อะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะมากันหมด นี่นี่ เป็นวิ่งแฟรี่ ต้องมีไงทุกคนต้องตอนจบต้องแบบดีนะที่เธอ
คือเราจะมาเล่าเรื่องของการ เอ่อเขาเรียกว่ากิจกรรมระหว่าง
อืมอืม
ระหว่างโชว์เนาะอย่างที่เห็นอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความเขาเรียกอะไรอ่ะมันเป็นความร่วมมือมันเป็นการ เอ่อเขาเรียกความตั้งใจของคนคิดโชว์
ดี
ว่าฉันจะต้องขั้นแบบนี้เพื่อให้ทุกคนสนุกแล้วมันสนุกจริงๆแล้วมันไม่มีแค่นี้นะมันก็มีหลายช่วงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าช่วงเนี้ยอีกสองสองช่วงที่เป็นช่วงเอ่อคุ้ม Khemjiraเนี่ย กับช่วงที่เป็น
อะไรนะ
ไอ้ไอ้ที่ที่น้องๆแบบมีคำขึ้นมามีเพลงขึ้นมาเต้นเอ
ให้มาทำกิจกรรมร่วมกันให้มีเขาเรียกว่า
อ เขาเรียกว่าอะไรอะ
เขาเรียกว่า feel คล้ายๆ random dance อ่าเวลาเวลาหันกล้องไปแล้วก็
อ่า ให้ทำท่าอะไรมัมม
สั่งให้ทำ สมมติว่าสั่งให้จุ๊บสั่งให้อะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยเออ
ีอะไรอย่างนี้เออแล้วน้องๆให้ความร่วมมือกันแบบว่าน่ารักอ่ะมีแบบกำลังใจจากบ้านดูมันดิพี่ๆน้องๆมาดูมันก็แบบว่าเอิ่ม กูชอบอูกูเห็นใน TikTok เยอะมา
โอ้โห โอ้ โอ้โอ้ตีตีบ่อน่ารักอ่ะ
กอะไรอย่างเงี้ยแบบสามคนนี้กับคลิปเนี้ยแล้วเราอ่ะรู้สึกว่าเราชอบใน part นี้ที่น้องๆแฟนคลับอ่ะของเขมจิรา บางคนใส่ชุดทงชุดไทยอะไรมาเตรียมตัวมาพร้อมแล้วเขาก็แบบเต้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็ดีเราชอบอืมแล้วก็เมดเล่ลูกทุ่งที่น้องๆออกมาสี่คนรวมกันอะไรก็นี่อีกเป็นอีกหนึ่ง
อืม
part ที่เรามาอยากให้เธอได้ดู
ดีดีดี
แฟนๆช่องได้ดู
ดีเมื่อกี้ก็ที่กำลังจะอ้าปากพูดก่อนเธอก็คือจะบอกว่าเออขอบคุณที่เอา part นี้มาเพราะว่า มันเป็นคือถ้าเราเป็นคนทำงานเบื้องหน้าเบื้องหลังเนาะแล้วก็จะเห็นว่าอันเนี้ยมันเป็นเหมือนเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่มันสำคัญนะเพราะว่าการเชื่อมโชว์แต่ละโชว์อะสมมติถ้าคุณไปดูอะไรสักสักคอนหนึ่งแล้วอยู่มัน
อื ม
dead air
ใช
คือเงียบ่ นั่งรอเหงาเหงาเบื่ออ่ะมันไม่โอเคเนาะมันก็จะอ่อม
อืม
<laughs> ภาษาไม่รู้เลยมันก็จะอ่อม
ใช่ ถ้าสมัยก่อนจริงๆตอนที่เราทำคอนเสิร์ตกันอะคอนเสิร์ตที่เราทำกันอะไรเงี้ยตอนแบบว่า
อ่าฮะ อ่า ช่วงช่วงระหว่างรอยต่อโชว์อ่ะ
ช่วง benefit เลยประมาณเนี้ยเราก็เอาเพลงเมื่อก่อนเรื่องลิขสิทธิ์มันยังไม่ได้มันยังไม่
อืม จ๋าขนาดนี้
มันยังไม่ได้คุ้มคลั่งขนาดนี้เราสามารถเอาเพลงใดๆมา แฟนคลับ ให้ทัดใดๆก็ร้องเต้นไปด้วยเตรียมเพลงไปด้วย
feel เหมือนเรามีมินิคอนเสิร์ตย่อมๆให้เราก็คือ
ใช่ใช
เหมือนมีดี่เจเปิดเพลงแล้วก็ dance dance กันแต่ต้องมีพิธีกรภาคสนามนะ
เออ เออ ใช่มันก็จะบิวบิวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่าอะไรประมาณเนี้ย ใช่ใช่ ซึ่งมันก็ สุดท้ายมันขึ้นอยู่เขาใช้คำต้องใช้คำว่าผู้จัดอยากให้ผู้ชมมีอารมณ์ร่วมโดยที่มันต่อเนื่องเนี่ยแสดงว่าผู้จัดใส่ใจมันอันนี้เราตั้งจากวันที่เราทำกันแต่เนี้ยคือเขาใส่ใจเขาไม่อยากให้ทุกคนเนี่ย
อืม อืม ใช่ใช่ ใช่เขาใส่ใจ เขาเขา มันออมไม่อยากให้ทุกคนแบบโอเคมึงว่างแล้วไปเข้าห้องน้ำอันนี้ไปเข้าห้องน้ำได้แต่คนที่ที่รออยู่อ่ะมันสนุกอ่ะ
เออ ที่อยู่ก็ไม่เหนื่อยอ่ะ เออก็สนุกเพราะพอคนจะไปห้องน้ำเอากูไม่ไปกูอยากอยู่เออก็ได้แต่
สนุก จริงจริงจริง
การละครไม่น่าเบื่ออีกต่อไปแล้วก็
ถูกต้อง
นักแสดงที่มาที่พี่วอเอามาให้เราเห็นคือให้รู้เลยว่า เหมือนเวลาเราไปดูคอนเสิร์ตแดนเซอร์ทุกคนเขาตั้งใจมากเนาะอันเนี้ยเป็นทั้งแดนเซอร์บวกนักแสดงอ่ะอย่าง part ที่ต้องถือเอ่อคุ้มอ่ะกับคนที่เหลือเขาก็เขาเรียกว่า
อืม
react อ่ะส่งกันไปส่งกันมาทั้งคนดูแล้วก็
จริง
แล้วยิ่งคนดูแบบกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดอ่ะคนเล่นมันก็ยิ่งมันอ่ะ
โอ้โหเป็นกูถือป้ายนะกูจะคุยอย่างเดียว
เหมือนเหมือนเวลาเรามีกีฬาสีแล้วมีลีดลีดจริงกับกับเขาเรียกว่าลีดลีดฮา
เออ อ่า
หรืออะไรวะ ไม่แน่ใจบ้านฉันเรียกภาษาอีสานจะอีกแบบหนึ่งเออนั่นแหละ
อื ม
คือหลีดมาขั้นน่ะหลีดตลกเออหลีดตลกเออใช่ไหมถ้าคำกลางคือหลีดตลกเอออะไรเงี้ยเออนั่นแหละประมาณนั้นเนาะดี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 แล้วมันดูเป็น
ตลกเลยตลกเลยตลกเลยตลกตลก อ่า
เหมือนเราไปงานท้องถิ่นน่ะแล้วก็มีเพลงอีสานมันมันมันคลอตลอดเวลาจนพอมาถึงโชว์ของน้องๆแหละอย่างเมื่อกี้พี่บอกว่าเสียงน่าเป็นเสียงเต้นไหมอาจจะใช่เพราะว่ากำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าอยู่อะ
อืม
สุดท้ายแล้วว่าถ้า
มือไม่มีใครมาบอกเต้นเต้น
ถ้าถ้าเป็นเสียงถ้าเป็นเสียง คนธรรมดา
เออ
เด็กๆไม่จำคนดูไม่จำพอเป็นเสียงนักแสดง่อ่ะนักแสดงอาจจะมาเปลี่ยนชุดอยู่แล้วก็เต้นเต้นเย้วอ่ะ
ใช่ ใช อ่าเต้นอะไรอ่ะเต้นเต้นอะไรอ่ะ
พี่ทีมงานจะบอกเออแต่เนี่ยสุดท้ายที่เขาทำเพราะเขาใส่ใจ
อืมจริงๆมึงจริงๆเขาอยากสนุกจริงๆเขาอยากแบบว่าโอเคทุกคนเสียตังค์มาไม่ว่าจะเป็นมาในคอนหรือว่าในในอ่าในไลฟ์เนี้ยเขาเขาส่งมาเราอันเนี้ยเราเชื่อว่าทุกคนที่เป็นแฟนๆเขมจิรารับรู้ได้เลยว่าโคตรตั้งใจทำคอนนี้เพื่อให้ทุกคนจริง
อืมเขาใส่ใจเขาอยากให้แบบ เวลาด้วย อืมอืม ซึ่งที่เอามุมนี้มาคือเห็นความน่ารักแหละแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันคือมุมจริงเนาะมันคือมุมการทำงานจริงๆเออ
ๆใช่ใช่ อันนี้เราชอบแบบชอบจริงๆเราเราอยากเราไม่อยากตัดทิ้งที่จริงมันตัดทิ้งได้เว้ย
เออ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  แล้วคนมักจะไม่กล่าวถึง
เราชอบแล้วเราก็เลยแบบเออเอาอยากให้อยากให้เธออยากให้แฟนๆแล้วก็อยากขอบคุณแฟนๆว่าคุณจะทำให้พวกเรามีความสุขนะเพราะกูไม่ได้เต้นมึงนึกออกปะแต่เขาเต้นอะเรามีความสุขอะ
อืมอืมอืม ดีดีดีที่จะเอามา
อันเนี้ยคืออยากอยากบอกทุกคนและอยาก
คนทำงาน
อยากบอกแฟนๆช่องด้วยนะครับ
อืม ส่วนการแสดงของ สี่คู่เอ้ยสองคู่สี่คนเมื่อกี้เนี้ยก็ไม่อ้อมเลยจ้าพอออกมาแสงสีชุดก็คือเลิศแล้วก็ยิ่งมาเจอความหล่ออีกแล้วความกวนของ พี่เก่งเนี่ยน่าจะชอบน่าจะชอบไทยนี่แหละชอบความเป็นเขาเรียกว่า
เออ
แพ้ทางดนตรีไทยโอ้โหีจนน้ำปิงต้องอย่างเงี้ย
เอวด น้ำปิงน้ำไม้เขาเต้นอย่างที่เขาอย่างนี้เขาเต้น
โทแต่เขาบอกเขาก็มองดูไงพี่พี่เก่งก็คือลือไงก็คือควงเอวใหญ่เลยส่วนเติ้ลเฟิร์นฟันนี่ก็คือ
เออ เธอถ้าสังเกตเธอไปดูในใน X หรือในนะมันจะมีเติ้ลเฟิร์สวันอ่ะ
อืม
เขาตัวติดกันตลอด
ก็เมื่อกี้กำลังจะพูดต่อ
แล้วเขาจะห่วงเขาเมืองไปดูกูสังเกตไม่รู้ว่าคนอื่นสังเกตหรือเปล่าอันเนี้ยคือเห็นแล้วแบบ
มัน
อะไรวะแบบ
ดูซอฟต์ๆหวานๆแต่อยู่ดูแลกัน
ดู ดูดูแบบว่าคุณผู้ชายต้องดูคุณผู้หญิงตลอดว่าเออมึงลืมบล็อกหรือเปล่า
อะไรอย่างเงี้ย
หรือหรืออะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างคือแบบเขาเขาคือแฟนแล้วก็เขาเขาเป็นแฟนกันแล้วเขา
partner ที่ดี
เขาเป็นแฟนแล้วเขาก็รักกันมากแล้วก็ห่วงใยกันมากอันนี้กูตีความแบบนี้เลยแล้วก็เชื่อว่าเป็นแบบนี้
ได้ ไม่ใช่แค่ตีความไม่ จำกัดความให้เลยอ่ะเออและบังคับให้เข้าใจด้วยเออ
อะไรหลายๆคนก็คิดเหมือนกันอ่ะก็
อะไรประมาณนี้ หาพวกอีกต่างหากเออก็เอาเป็นว่า ไม่ไม่ว่าจะเป็น part ไหนที่พี่วอเอามาให้ดูอ่ะ มันสนุกหมดเลย
อืม
มันบ่งบอกว่า งานเนี้ยแม่งโคตรดีจริงอ่ะเออ
ดี ดีจริง
แต่แต่ถามว่าณวันเนี้ยที่มาพูดไม่ใช่ชวนไปงานนะแต่อยากจะบอกให้รู้ว่ามันจะเป็นคนจะเข้าใจแบบอุ้ยเดี๋ยวคอนเสิร์ตต่อไม่ใช่นะจ๊ะอยากให้บอกให้รู้ว่ามันคือ
ๆอ่ะมามามา
masterpiece อีกหนึ่งเนาะอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ของซีรีส์วายไทย
อืมแล้วมันจะไม่ได้มีง่ายๆอย่างเงี้ยมันไม่มี
อืมแต่แต่อนาคตต่อจากเนี้ยฉันว่านะ
อืม
มันเป็นข้อดีนะที่ทำให้ทุกๆค่ายทุกๆเรื่องอ่ะเรา แข่งกันให้มีผลงานดีๆออกมาเพื่อให้คนไทยได้ดูยังไม่พอเพื่อเป็นหน้าเป็นตาให้ประเทศไทยอ่ะ
อืมแล้วเพื่อเป็นกำไรเป็นกำไรของพวกเรา
เออ กับคนดูอ่ะคนดูได้เต็มๆอ่ะอืมประมาณนี้มีอีกไหม
โอเคก็ เดี๋ยวมีอีกมีอีกมีอีกเดี๋ยวจะมีตัดมาให้คุณดูอีกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังมีฟู้ดอยู่
ถามเธอ ไม่ให้ดูฟุตเหมือนเดิม
อืม
ก็เอาเป็นว่านะครับแฟนคลับของเขมจิราทุกด้อมในเรื่องนี้นะเพราะมีน้องๆหลายๆคนเนาะ
อื มใช่
ก็ฝากด้วยนะครับกับช่อง
หกสิบสี่ Million Channel คร
หกสิบสี่ Million Channel นะครับเพราะว่าช่อังเรานั้น
บ ไม่ว่าจะเป็นหนังซีรีส์เพลงหรืออะไรที่เราชอบเราจะมา react ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ
แนะนำมาได้ด้วยนะครับส่งลิงก์มาหรือส่งข้อความมาก็ได้นะครับ
ได้ค่ะไปแล้วครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ฝันดี ถ่ายบอกด้วยบอกด้วย ถ่ายรูปมาให้ดูด้วยถ่ายรูปมาให้ดูด้วย